สวัสดีค่ะ Hi to Girl Kitchen เก๋ชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอีสานสไตล์ keto วันนี้นะคะเรามาทำส้มตำไหลบัวแบบ keto ค่ะ
ยูฮูวันนี้เรามาเปิดครัวอีสานกันนะคะ เมนูส้มตำสายบัวสูตร keto อันดับแรกเลยที่เราต้องมีคือกระเทียม พริกค่ะ อันนี้เราใช้พริกขี้หนูสวนนะ จะได้หอม แอลมอนด์ มีมะเขือเทศสีดา กุ้งแห้ง และมาดูที่ส่วนผสมนะ มีน้ำตาลอิริทริทอล น้ำมะนาว น้ำปลา และก็เพิ่มความหอมของส้มตำด้วยกะปิ
หอมจัง
เป็นสายบัว ซึ่งคุณค่าทางโภชนาการของสายบัวมีเยอะมาก รู้ไหมว่าคาร์โบไฮเดรตในสายบัวเนี่ย ใน 100 กรัมมีเพียงแค่ 1.5 กรัมเท่านั้น ยังไม่พอนะ อุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C มากๆ อันดับแรกเลยนะ เราจะต้องใส่กระเทียม วันนี้เราใส่กระเทียมไปเล็กน้อย น่าจะประมาณ 6 เม็ดนะ จากนั้นเราก็ตำกระเทียมก่อน
ซอยทีทีซอยทีที
ต้องขยันซอยค่ะ ซอยหนักๆยิกๆนะคะ
ซอยยิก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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เขาเรียกตำเขาไม่เรียกว่าซอย
อ๋อเหรอ ทีนี้พอเราตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาพริกใส่ วันนี้เราใส่พริก1โหล
โอ้โหลหนึ่ง
โหลหนึ่งพริกขี้หนูสวน1โหล 12 เม็ดใส่เข้าไปเลย แล้วก็ตำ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 
เขาบอกว่าอร่อยตอนนี้แสบดากในอนาคต
ไม่สิ เราใส่แค่พอดี เราไม่เอาถึงดากแสบจ้า
<laughs>
พริกขี้หนูสวนเนี่ยใส่แล้วมันจะหอมนะ ถ้าเป็นพริกทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะทำให้ส้มตำเราอ่ะไม่ค่อยหอม เราก็มาปรุงกันนะ อันดับแรกเลย ใส่น้ำปลาไป นี่วันนี้เราใช้น้ำปลาของยี่ห้อปลาหมึก
สควีตสควีต
ใส่ไปเลย 1 ช้อนโต๊ะ นี่นะ ใส่ไปเลย 1 ช้อนโต๊ะ เทคนิคคือเราจะใส่ปริมาณน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาเนี่ยอยู่ในปริมาณที่เท่าๆกันนะ ใส่เข้าไปเลย อันนี้ก็1ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน
โอ้ยกลิ่นเริ่มมาแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว
หลังจากนั้น เราก็ใส่กะปิไปนิดนึงเพื่อความหอมอย่างที่บอกนะ ใส่ไปนิดนึง
แสดงว่าเขาเรียกว่าส้มตำกะปิ
ใช่แล้ว นี่เป็นเทคนิคนะ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้
โอ้ หอมจริงหอมเคยอ่ะ
ใช่ หอมเคย เคยที่คุณคุ้นเคย แล้วเราก็ใส่น้ำตาลอิริทริทอล ไป1ช้อน ประมาณสัก1ช้อนชานะ แทนน้ำตาลปรี๊บจ้า
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรากินน้ำตาลปี๊บไม่ได้เนาะน้ำผึ้งก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะ กวนใหญ่กวนใหญ่ นี่เลย
นะแม้เราจะกิน keto แต่เราก็กินอาหารอีสานได้เหมือนกัน นี่นี่นี่ดูน้ำดูน้ำดูน้ำดูดูดูน้ำดูน้ำ
โอ้โห
เห็นไหม
โอ
นี้
ยน่ากินน่ากิน
่ ใส่มะเขือเทศกันต่อเลย เราจะหั่นแบบเหมือนตามร้านที่เขาขายกันเลยนะ หั่นที่ครกนี่แหละ
โอ้โห เอาซะเหมือนเลยแต่ครกกระเด้งใหญ่แล้วนะ
ค่อยบอกเลยว่าครกนี้อร่อย
<laughs>
หั่นอย่างนี้เลย นี่
น่ากิน
หอมด้วย ตอนนี้นะ กลิ่นมันหอมมากๆ เสร็จเรียบร้อย
โอ้ยสีสันสวยงาม
นะ เราก็จะได้แล้ว จากนั้นเราก็ใส่ นี่เลย อย่างที่บอกนะว่าดูนะว่าสายบัวเนี้ยสีมันจะไม่ขาวจั๊วะนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราซื้อสายบัวที่เป็นสายบัวปลูกแบบออร์แกนิกนะ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยเราจะเห็นว่าสายบัวมันจะสีขาวๆใช่ไหม มันก็เกิดจากการที่ ร้านเนี่ยเอาไปฟอกให้มันเป็นตัวแบบเนื้อขาวๆนะ ซึ่งอันนั้นมันคือเกิดจากการใช้สารเคมี แต่อันเนี้ยเราซื้อจากตลาดสุขใจที่สามพรานมานะ ก็จะเป็นสายบัวที่ไม่ผ่านการฟอกสีขาวมานะ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นสีจริงๆของสายบัวอ่ะดูเลย นี่นี่นี่โชว์เลย
อืมอ๋อใช่ใช่ตอนที่มันคล้ายๆเหมือนมันอยู่ในน้ำมันจะสีออกแบบประมาณนี้อ๋อนี่นี่เห็นเปล่า
ใช่เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่ขาวจั๊วะนะ ซึ่งเราได้กินแบบนี้เราก็จะมั่นใจได้ว่าสินค้าที่เรากินไม่มีสารเคมี เราก็ตัดสายบัวนะ เป็นขนาดพอดีคำที่เราคิดว่ามันไม่ยาวแล้วก็มันไม่สั้นเกินไปลงไปในครกนะ นี้เราก็จะตัด
อู้เสียงมันดูกรอบกว่าสายบัวปกติอีกนะเนี่ย
กรอบกรุบเลยล่ะ นี่ อร่อยนะจะบอกเลย ส่วนตรงนี้นะ ถ้าใครกินก็ใส่ได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ หนูจะใส่มา แต่ว่าหนูจะตัดตรงปลายแหลมๆออกนิดนึง เพื่อความสวยงาม ตัดใส่ไปเลย ตัดใส่ไปเลย ครกนี้สิ เผ็ดกำลังดีเด้อ ภาษาอีสานนี่เวลาบอกว่าอร่อยนี่คืออะไรนะ
แซ่บ
แซ่บ ครกนี้แซ่บหลายครกนี้แซ่บหลาย ถ้าเกิดพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะ ครกนี้แซ่บหลายเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราใช้ภาษาได้ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เห็นไหมจากนั้นนะเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่
ทำไมเราถึงไม่ใช้เส้นมะละกอล่ะ
เพราะว่าเส้นมะละกอเนี่ยมี carb แล้วก็เป็น carb ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองทำให้ชาว keto อย่างเราเนี่ยกินไม่ได้ เราก็เลยต้องมาหันมากินเป็นสายบัวแทนนะ นี่หรือว่าจริงๆแล้วเรานอกจากสายบัวแล้วเราก็ใช้ตัว
แตงกวา
ใช่เราก็ใช้แตงกวามาทำได้เช่นเดียวกัน
อ๋ออีกอันหนึ่งที่บอกว่าทดแทนมะละกอคล้ายๆกันอีกอันนี้คือฟักแมว
ปักแมวใช่แล้วนี่ ดู โอ้โห
โอ้ยหิว
เสร็จแล้วแค่นี้เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟใส่จานกัน
ว้าว
แนะนำสินค้าก่อน อันนี้เป็น keto แอลมอนด์ชีสคุกกี้เป็นคุกกี้ที่ทำจากแอลมอนด์นะ แล้วก็ใช้ชีสเป็นวัตถุดิบหลักด้วย อร่อยมาก ชาว keto ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ชิ้นขนาดพอดีคำนะ อันนี้เป็นรสพิซซ่า หอมพิซซ่ามากๆ หลังจากกินอาหารอีสานแล้วก็มาต่อด้วยขนมที่เป็นรสชาติพิซซ่ากัน นี่เห็นไหมดูชิ้นสิอุ้ยน่ากินมากเลย เป็นสินค้าของหนูเองนะ
หมูหอม
สั่งซื้อได้ที่ไหน สั่งซื้อได้ที่ line OA นะ @teyasogood TEYASOGOOD.
จานมาเราก็จัดจานกันเลย ถ้ากลิ่นมันทะลุไปในวิดีโอได้นะ จะบอกเลยว่ามันหอม หอมทั้งพริกขี้หนู หอมทั้งกะปิ หอมทั้งน้ำมะนาว
น้ำลายสอ
น้ำลายจะไหลออกมา นี่ เห็นไหมว่ามันน่ากินขนาดไหน
หลังจากนั้นก็เอากุ้งแห้งโรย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 ลงไปโรยลงไปตามที่เราต้องการนะ แล้วตกแต่งสุดท้าย ทดแทนถั่วลิสงเราก็ใช้นี่เลยถั่วแอลมอนด์โรยไปเลยจ้า เสร็จแล้ว อาหารอีสานของเราวันนี้ ส้มตำสายบัว ตำแบบสูตร keto อย่าลืมนะกดติดตามช่องของเราด้วย Hi to Girl สั่นกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของเราวันหน้ามาทำอาหารกันใหม่นะ บ๊ายบาย ส้มตำส้มตำ
รส dark cacao ผลิตจากผง cacao และ dark โกโก้ที่เข้มข้น รสมะพร้าว คงจะเคี้ยวมัน หอมมะพร้าวแน่ๆเลยอะแล้วรสสตรอเบอรี่ มีเนื้อสตรอเบอรี่ฉ่ำมาก เห็นแล้วน้ำลายไหล นอกจากวัตถุดิบที่นี่ยังมีคุณภาพแล้ว โรงงานที่นี่สะอาด ปลอดภัย ได้รับมาตรฐานสากล
กินขนมดีกว่า อันนี้เป็นเทย่า keto waffle coconut อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ นี่ หวานหวาน
ชิมอันนี้ละกัน dark cacao ใหม่ เตย่า keto waffle อัลมอนด์ไร้แป้ง ไร้น้ำตาล มีโปรตีนและโอเมก้า 3 อร่อยอิ่มนาน เตย่า keto waffle ช่วงเวลาแห่งความสุข มีจำหน่ายแล้วที่ร้านสุขภาพชั้นนำ